สวัสดีครับวันนี้จะมารีวิว กล้วยไม้นะครับสั่งมาจาก สวนกล้วยไม้ กำแพงแสนนครปฐมนะครับ อันนี้สั่งมาเป็นรอบที่3แล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูว่ารอบนี้จะเป็นยังไง2รอบแรกประทับใจมากครับกล้วยไม้ออกดอกทั้งปีเลยเดี๋ยวพอรีวิวตรงนี้เสร็จปุ๊บเดี๋ยวจะให้ไปดูนะพาไปดูกล้วยไม้ที่ผม เลี้ยงไว้นะครับ2รุ่นแล้วนะครับสวนนี้เขาจะไลฟ์สดนะ ไลฟ์สดเนี่ยระบบการแพ็คส่งมานะครับเรียบร้อยดีนะครับเดี๋ยวไปดูข้างในกันครับ นี่ครับข้างในเขาจะแพ็คมาอย่างนี้เขาจะมีคู่มือให้มาด้วยนะ นี่ครับคู่มือการเลี้ยงวิธีเลี้ยงกล้วยไม้และเทคนิคต่างๆเนี่ยครับ มีทั้งเพจทั้ง ไลน์นะมี TikTok มีทุกอย่างเลยนี่เห็นไหม เดี๋ยวเราดู แพ็คมาให้อย่างดี นี่แต่ละต้นนะ นี่แต่ละต้นเขาก็จะใส่มาอย่างนี้ นี่นะครับจะแพ็คมาอย่างนี้เลยอันนี้คือ1ต้นนะ เนี่ย1ต้นนี่รากเขา เดี๋ยวเสร็จเนี่ยจะแกะแล้วก็จะแขวนให้ดูนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง โอ้เขาทำมาอย่างดีเลย สั่งมารอบ3แล้วนะ สั่งมารอบที่3แล้ว กระถาง แขวนพร้อมเลยนี่เห็นไหม ที่แขวนให้มาพร้อมเลยนะนี่เห็นไหมครับ นี่เป็นลักษณะนี้ อันไหนที่ออกดอกแล้วเขาก็จะ ปิดไว้นี่อันนี้ออกดอกแล้ว เขากลัวดอกมัน เสีย เอาดอกบานแล้วเนี่ยดอกสวยด้วย อันนี้เขาชื่อ เดี๋ยวนะ อันนี้ชื่ออะไรเนี่ย แวนด้า แวนด้า จีรักเรดเดน อ่านภาษาอังกฤษไม่ค่อยแข็งแรง เขามีชื่อติดให้ด้วยครับเนี่ยชื่อเขาจะติดอยู่ โอเคเดี๋ยวเอาไปแขวนก่อนต้นนี้ แวนด้าแวนด้า เรด แวนด้า อะไรเนี่ยใจรัก เรดเรดเดีย มีสัญลักษณ์ให้พร้อม นี่เห็นไหม นี่เห็นไหมครับนี่นี่นี่ ไปแขวน ต้นหนึ่งก็มาอย่างนี้เลย เวลาอาจารย์พิมพ์เขาดูไลฟ์สดเขาก็จะเขียนสัญลักษณ์ไว้ สวนนี้ก็สั่งมารอบนี้เป็นรอบที่3แล้ว เขาจะออกดอกทั้งปีนะเดี๋ยวพาไปดูที่โรงเรือน เห็นไหม ด้านไหนเขาจะห่อมาอย่างดีเลย กระดาษนี่เยอะมากเลย มารวยไปดูลูกเลยลูกร้องลูก หิวนมแล้วมั้งไปเอาข้าวนมเอานมให้ลูกกินลูกไป อ้าว โอ้ นี่แขวนมาให้พร้อมเลย ตัวนี้เขาชื่อทองสุพรรณทองสุพรรณ นะตัวนี้ชื่อทองสุพรรณ เขามีชื่อให้ทุกต้นนะกลัวเราลืม ส่วนอันเป็นดอกที่เขาก็ห่ออันไหนที่เป็นดอกเขาก็ห่อ ทองสุพรรณ แกะ เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าดอกเขาจะเป็นยังไง โอ้ยนี่ยังไม่ออกดอก ยังไม่บานยังไม่บาน นี่ครับ นี่ทองสุพรรณเห็นไหม ทองสุพรรณเดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆอีกครั้งหนึ่ง โอเคได้อันนี้ต้นที่สองนะ ต้นที่สองนะทองสุพรรณ ดูข้างในกล่องดูเขายัดเขากลัวไอ้นั่น ดูนี่ ห่อดีมากร้านนี้ไม่เคยเสียหายเลยนะ สวนเนี่ยดีมากเลย ต้นที่สามโอ้ต้นนี้เหมือน ต้นนี้ใหญ่ว่ะ ใหญ่ใหญ่ใหญ่ กระถางใหญ่ ต้นนี้กระถางใหญ่นะ เราชอบกล้วยไม้อาจารย์พิมพ์เขาสั่งให้ อยากได้อะไรเขาจัดให้ตลอดนะ ดูนี่เห็นไหมเขาหุ้มห่อหุ้มมาอย่างดีเลย กระดาษไม่ต้องกลัวเขาว่าเปลืองกระดาษเจ้าเนี่ย อันนี้ก็มีดอกแล้วห่อมา อันนี้เขาชื่ออะไรเนาะ ไหนล่ะชื่อเขาอยู่ตรงไหนล่ะ อ๋อ อันนี้ชื่อว่า แคทนิก 44แคทนิก44ครับแคทนิก44นะ อันนี้แคทนิก44ครับ ก็มีให้เหมือนเดิม ที่แขวนไม่ต้องไปซื้อเขาจัดให้มาพร้อมเลยใช้ชุดของเขาเนี่ย ต้นใหญ่หนัก ต้นใหญ่มากอันนี้แคทนิก44แล้วลุ้นดอกลุ้นดอก แคทนิกโฟติโฟ อ๋อดอกอยู่ตรงนี้ครับ ดอกอยู่ในห่อไว้ดอกยังตูมอยู่ น่าจะออกดอกทุกก้านเลยเนี่ยตรงช่ออย่างเงี้ย เนี่ยแคทนิกโฟติโฟ ต้นที่สี่นี่ห่อมางี้เหมือนเดิมครับ อันนี้ชื่อ กล้วยไม้ ดินเหลืองปั่นตา กล้วยไม้ดินเหลืองปั่นตา ดินเหลืองปั่นตาเป็นยังไงเนาะดินเหลืองปั่นตา อันนี้ก็กระถางตั้งได้ อ๋ออันนี้กล้วยไม้ดินครับกล้วยไม้ดิน กล้วยไม้ดินแล้วมีครับกล้วยไม้ดินเดี๋ยวเอาให้ดู อันนี้ดินเหลืองปั่นตาต้องเปลี่ยนกระถางนะเดี๋ยวผมต้องเปลี่ยนกระถางใหม่ กระถางเล็กดินเหลืองปั่นตาเดี๋ยวดูดอกดิ กล้วยไม้ดิน ดอก เขาจะเป็นอย่างนี้ อันนี้เป็นกล้วยไม้ดินกล้วยไม้ดิน อันนี้ก็ ดินเหลือง ดินเหลืองปั่นตาเหมือนกัน พันธุ์เดียวกัน ดินเหลืองปั่นตา เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวลืม ดินเหลืองปั่นตา เขาห่อดีมากเลยดูเขาห่อมา สวนกล้วยไม้ที่กำแพงแสนนครปฐม นี่โอ้นี่ตรงนี้ ดอกนี่ดอก นี่ดอก โอเคเดี๋ยวเอาไปแขวนแล้วก็จะพาไปดูที่สั่ง มาของสวนนี้แหละออกดอกตลอดนะสวนนี้นะ กล้วยไม้สวนนี้เขาจะออกดอกตลอดเลยก็คือ พูดง่ายๆว่าตรงปกอะนะตรงปก โอเคนะครับ เดี๋ยวพาไปดูในโรงเรือนครับว่ามีพันธุ์อะไรบ้างนะครับ อันนี้ก็ได้มาทั้งหมด หมดละ1 2 3 4 5 5 ต้น กล้วยไม้ดินเหลืองปั่นตา2โอเคครับ เนี่ยอันนี้ได้มาใหม่นะ กล้วยไม้ดินเหลืองปั่นตา2กระถางนะครับดอกครับ เดี๋ยวไปดูกล้วยไม้ดิน กล้วยไม้ดินของเก่านะที่มีอยู่ เนี่ย อันนี้ของเก่าของปีแล้ว กล้วยไม้ดิน ดอกสวยๆ อ่ะอันนี้ที่ได้มาเมื่อกี้เนี่ย อันที่แกะให้ดูเมื่อกี้ 1 2 3 3กระถางครับ โอเคนะ อันนี้ของเก่าเดี๋ยวพาดูของเก่าสวยๆเลย นี่ ของรุ่นที่แล้วนะ ตัวนี้เขาชื่อ แวนด้า เพียวแว็กบลู โอเคนะเห็นไหมสวยๆ นี่ สวยไหมครับโอเคนะ ก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจด้วยนะครับ เห็นไหมดอกสวยๆ อันนี้ของปีแล้วนะของรุ่นเก่า